เซ็กของคนสูงวัยเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมแล้วมันจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่ามันมีความสุขไปได้ตลอดเรื่อยๆ
อายุมันไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ ไม่สามารถจะมีเซ็กส์ได้ค่ะ มันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง
อืม
คือตราบใดที่ร่างกายอยู่ยังแข็งแรงอวัยวะเพศอยู่ยังทำงานได้
ค่ะ
ก็ยังมีเซ็กส์ได้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง ของคุณผู้หญิงต่อให้หมดประจำเดือนแล้วมีปัญหาว่าช่องคลอดแห้งเนี่ย
อืม
มันก็มีทั้งเจลหล่อลื่นที่มาใช้ได้ มีทั้งตัวพวกยาเหน็บช่องคลอดที่ทำให้ช่องคลอดมันชุ่มชื้นได้ ลดอาการเสียดสีอะไรต่างๆ
อืม
ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อายุไม่ใช่ปัจจัยสำหรับการมีเซ็กส์อย่างมีความสุขค่ะเนาะไม่เกี่ยว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตราบใดที่รู้สึกว่าอายุเยอะแล้วแต่ยังมีความต้องการทางเพศอยู่ไปปรึกษาคุณหมอที่ดูแลตัวเองตรวจร่างกายประจำปีได้เลย ถ้าคุณหมอให้คำแนะนำไม่ได้เขาก็จะส่งหาคุณหมอเฉพาะทางที่ช่วยเราได้เองนะคะ
อืม
ไม่ต้องอายค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแค่ต้องเปิดใจคุยแค่นั้นเอง การแสดงความรักหรือการมีเซ็กส์มันไม่ใช่แค่การสอดใส่อย่างเดียวอยู่แล้ว
อืม
มันมีทั้งการใช้อวัยวะอื่นในร่างกาย การกอดจูบลูบเล้าเล้าลง foreplay
ค่ะ
มันมีเยอะแยะมากมายค่ะ ที่ทำให้มีความสุขเนาะ
ค่ะอา
เพราะฉะนั้นจริงๆ อายุเยอะแล้วน่าจะเข้าใจกันซึ่งกันและกันมากกว่าด้วยซ้ำว่าสัมผัสแบบไหนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี เพราะว่านั้นคือเป้าหมายของการมีเซ็กส์มันไม่ใช่แค่การหลั่งแต่มันคือการทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกดีมากกว่าค่ะ
รักคืออะไร